สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนดร.หมวย อริสราผู้ประกาศข่าวสาวชื่อดังกว่าจะมีวันนี้เคยทำงานได้เงิน150 บาทเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งผู้ประกาศข่าวสาวคนเก่งที่ใครหลายคนชื่นชอบนั่นคือดร.หมวย อริสรา กำธรเจริญหรือดร.อริสรา วิภาตวัฒน์เป็นผู้ประกาศข่าวและอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยพิธีกรและอดีตนักแสดงหญิงชาวไทยปัจจุบันอายุ 47 ปีโดยทั้งนี้ดร.หมวยได้เข้าสู่วงการครั้งแรกโดยการประกวดหนุ่มสาวแพรวเมื่อปีพุทธศักราช 2539 และได้ตำแหน่งรองสาวแพรวจากนั้นจึงได้ถ่ายโฆษณาจนกระทั่งได้มีบทการแสดงครั้งแรกจากละครซิทคอมเรื่องติวเตอร์มอในปีเดียวกันทางช่อง 9 โดยรับบทเป็นระรินหลังจากนั้นก็ได้มีผลงานในวงการบันเทิงทั้งงานการแสดงละครโทรทัศน์และงานพิธีกรรายการโทรทัศน์เรื่อยมาทางด้านชีวิตส่วนตัวดร.หมวยสมรสกับนายปกรณ์วิภาตวัฒน์เมื่อวันที่ 11 สิงหาคม พุทธศักราช 2545 มีบุตรชายด้วยกัน1คนหลังจากที่เธอนั้นรอคอยมานาน 15 ปีทำกิฟต์10 ครั้งโดยบุตรชายของเธอปัจจุบันนี้เริ่มโตเป็นหนุ่มน้อยหน้าตาน่ารักมากๆเลยทีเดียวทั้งนี้ดร.หมวยเคยเปิดใจถึงเรื่องราวชีวิตพอได้เข้าไปเรียนก็ลองทำงานตลอดเคยสมัครเป็นผู้ประกาศพิเศษของช่อง 9 ต้องนั่งรถเมล์จากธรรมศาสตร์หลายต่อกว่าจะไปถึงช่อง 9 ได้ครั้งละ 150 บาทถูกหักภาษีหักค่าเดินทางแล้วเหลือไม่เท่าไรหมดแรงด้วยแต่ก็ชอบมากเลยคิดว่าห้องเรียนและสตูดิโอนี่แหละที่เป็นที่ของเราเราเป็นตัวเองมากที่สุดสมัยที่เป็นอาจารย์และทำงานทีวีด้วยจึงมีความสุขมากสอนเสร็จรีบมาสตูดิโออ่านข่าวไม่เหนื่อยเลยงานสอนและงานสื่อสารมันเป็นตัวเราจริงๆอย่างทุกครั้งที่เห็นนักศึกษาฝึกงานในรายการข่าวเที่ยงเราก็ชอบไปพูดคุยกับเขาถ้ามีโอกาสก็จะแนะนำเราชอบความไฟแรงของเด็กฝึกงานที่เขาจะมีไฟพร้อมทำทุกอย่างเวลาใครเชิญเป็นวิทยากรก็ยินดียังอยากเจอเด็กๆอยู่ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ขอบคุณครับ